สวัสดีครับ อันนี้ demo นะครับ Pilot Assist นะครับ อ่าบนทางด่วนนะครับนะ ถือว่าใช้ได้ดีทีเดียวนะครับนะ ผู้ขับขี่สามารถที่จะ ผ่อนคลายได้นะครับนะจากรถติดๆนะครับ ถ้าไม่รีบนะครับ ก็ให้รถมันขับไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันขับไปเรื่อยๆนะครับ แตะพวงมาลัยเป็นระยะระยะเพื่อให้รถรู้ว่าเรายัง นั่งอยู่บนรถยังไม่หลับนะครับ นะครับเบรกคันเร่งไม่ต้องแตะเลยนะครับ รถจัดการให้หมดเลยนะครับ แม้กระทั่งการเลี้ยวโค้งของถนนนะครับ รถก็จะจัดการให้หมดเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ารถสามารถจับเส้นถนนได้นะครับ รถก็จะ หักพวงมาลัยให้เองนะครับนะในเรื่องของ Pilot Assist นะครับที่มีมาใน Volvo ตระกูล เก้าสิบ ขึ้นมานะครับ ครับรถเขาไม่ให้ปล่อยพวงมาลัยตลอดเวลานะครับ ทุกๆประมาณ สิบ วินาทีนะครับนะรถจะเช็ค สถานะการจับพวงมาลัยนะครับ ถ้าไม่จับนะครับประมาณ สิบห้า วินาทีรถจะร้องเตือนหนึ่งทีนะครับ ถ้าไม่จับหลังจากนั้นก็จะยกเลิกโหมด เอ่อ Pilot Assist นะครับ Pilot Assist แปลชื่อตรงๆว่าผู้ช่วยนักบินนั่นเองนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้ว เขาไม่ได้เป็นนักบินนะครับ เขาเป็นแค่ผู้ช่วยนักบินนะครับ เราก็คือนักบินเอง เราต้องเป็นคนควบคุมรถเองนะครับ ไม่ได้ปล่อยให้ รถขับของเขาแต่เพียงตามลำพังนะครับนะรถติดรถหยุดก็เขาจะหยุดให้หมดนะครับ อ่าถ้ารถจอดติดสนิทเป็นเวลา ห้า วินาทีนะครับรถจะยกรถจะโฮในส่วนของโหมด Pilot Assist เอาไว้นะครับ ผู้ขับขี่ต้องกด Resume นะครับนะถึงจะกลับไปทำงานใหม่นะครับ เพราะว่าเขาไม่มั่นใจว่าคนขับ หลับหรือเปล่านะครับ ก็ไม่รู้ว่ารถติดนานๆแค่ไหนคนขับหลับอยู่ ถ้าคนขับหลับอยู่ไม่พร้อมทำงานออกคำสั่งรถก็จะไม่ทำงานนะครับรถก็จะไม่ออกขับเคลื่อนโดยที่คนขับไม่รู้นะครับ ดังนั้นจึงต้องเอ่อมีปุ่ม Resume เอาไว้ให้กับผู้ขับขี่ ถ้าเกิดว่ารถจอดติด ไปเวลานานๆเกิน ห้า วินาทีนะครับ ก็ใช้ได้ดีครับใช้ได้ดีครับก็ ใครที่ลังเลอยู่นะครับ ลังเลใจอยู่นะครับนะ เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ เอส เก้าสิบ และ วี เก้าสิบ นะครับนะ รุ่นใหม่ๆตัวนี้นะครับทำงานได้ดีมากนะครับนะช่วยให้เรา มีความผ่อนคลายจากการเดินทางมากขึ้นนะครับ จริงรถติดๆเห็นไหมครับรถติดๆในเมืองนะครับนะ ไม่ได้ว่าใช้ได้แต่นอกเมืองนะครับ ในเมืองก็ใช้ได้นะครับ จับพวงเป็นระยะระยะครับรถจะคอยเตือนขึ้นมาทุกๆสิบ สิบสองวินาทีนะครับนะ ให้เราคอยจับพวงมาลัยนะครับขยับนิดนึงเพื่อให้เขารู้ว่าเฮ้ยเรายังอยู่นะเราจะมีสติสัมปชัญญะอยู่นะ ครับก็ใช้ได้ดีครับใช้ได้ทีเดียว นะครับผมใช้ประจำต้องฝึกใช้บ่อยๆนะครับคนที่ไม่เคยใช้ก็จะจะกลัวๆนิดนึงนะครับจะกลัวๆหน่อยนะครับผมใช้ประจำเลยนะครับขับรถคันนี้ใช้ไม่ว่าจะขับในเมืองจะขับใกล้หรือขับไกลอ่ะผมไม่ได้จับพวงมาลัยภายในเวลากำหนดยกเลิกไปแล้วผมต้องกด resume ครับอ่า นะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรกดรีซูมแตะปุ่มบนปุ่มเดียวครับของพวงมาลัยนะครับปุ่มนี้ปุ่มเดียวตุ๊ดนะครับปุ๊บเดียวก็เป็นการรีซูมกลับในสู่ของโหมดที่เราตั้งเอาไว้นะครับรถตัวนี้ต้องระวังครับต้องระวังต้องแตะเบรกก่อนนะครับถ้ารถเบียดเปลี่ยนเลนเข้ามานะครับนะรถอาจจะยังไม่ทันได้มองรถคันสีขาวเมื่อสักครู่นะรถอาจจะยังมองคันสีดำข้างหน้าโน้นนะครับทำให้เอ่อเราต้อง เหยียบเบรกเองก่อนนะครับนะชะลอเว้นระยะห่างจากคันสีขาวที่เปลี่ยนเลนเข้ามานะครับไม่งั้นแล้วเราอาจจะชนตูดสีขาวได้นะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ ผู้ขับขี่ที่ใช้โหมด Pilot Assist ต้องระวังนะครับการที่ถูกเบียดนะครับเบียดถูกเบียดเข้ามาในเลนของเรา นะครับ นะครับเรียกได้ว่ายกเท้าขึ้นมาไขว่ห้างได้เลยครับผม นะครับยกเท้าขึ้นมาไขว่ห้างได้เลยนะครับ ก็ใช้เส้นทางประจำก็คือทางพิเศษฉลองรัชนะครับนะมุ่งหน้า รามอินทรานะครับเป็นประจำนะครับก็ จะมีสามเลนนะครับก็เลือกวิ่งเลน ขวาสุดเพราะว่า อย่างน้อยก็คือไม่มีรถทางฝั่งขวาเบียดมาแน่นอนนะครับก็ระวังแค่รถฝั่งซ้ายฝั่งเดียวที่จะเบียดเข้ามานะครับก็ช่วยลดให้เราลดความกังวลลงไปได้หนึ่งหนึ่งเรื่องนะครับ นะครับรถถ้าสามารถจับ เส้นถนนได้นะครับรถก็จะขึ้นพวงมาลัยสีเขียวนะครับเห็นป่าไม่รู้ครับพวงมาลัยสีเขียวอยู่ที่หน้าจอนะครับหมายถึงว่ารถสามารถที่จะจับเลนได้ นะครับจับเลนจับระยะห่างนะครับ ไม่ใช่โทษครับจับเลนได้นะครับเลนเลนถนนสีถนนนะครับนะถ้าสีถนนตีไม่ชัดนะครับมีการตีคลุมเครือรถก็จะมองไม่เห็นนะครับนะตรงนี้ก็ต้องระวังนะครับยิ่งเป็นเส้นทึบ เส้นทึบแบบนี้นะครับนะโอ้สบายมากครับผมรถบอกว่าอย่างนี้ฉันขับให้เธอได้สบายมาก นะครับสังเกตรถถนนถนนจะมีโค้งเล็กน้อยนะครับนะรถก็จะเลี้ยวให้เอ๊ เลี้ยวให้นะครับนะเยี่ยมมากเลยนะครับ ก็ทำให้เรา ผ่อนคลาย ความ ตึงเครียดนะครับในการขับขี่ที่เราต้องมีสติสัมปชัญญะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับนะผู้ขับขี่ก็อาจจะเหลือสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะแต่ไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะต้องเอ่อไม่ไม่ตั้งใจในการขับขี่นะครับนะแต่ว่าแค่เพียงว่าเขามาช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับขับรถคันนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับยกเลิกไปแล้วผมไม่ได้จับพวงมาลัยกดรีซูมใหม่แตะปุ่มบนนะครับ เท่านั้นเองนะครับนะ Volvo เอ็กซ์ ซี ไนน์ตี้ นะครับก็คือเอ่อรุ่น เก้าสิบ คันนี้ที่ผมใช้นะครับเป็นตัวดีเซลนะครับดีเซล A เอ่อรุ่น ดี ไฟว์ นะครับ เอ ดับเบิลยู ดี ขับเคลื่อนสี่ล้อ All Wheel Drive ตลอดเวลานะครับนะโดยจะปรับเปลี่ยนเอ่อเปอร์เซ็นต์ของล้อหน้าล้อหลังตามสภาพถนนและเอ่อการลื่นไถลการขับขี่ของผู้ขับขี่นะครับ โอเค ถนนข้างหน้าจะมีความโค้งพอสมควรนะครับนะอ่าเดี๋ยวเราลองดูว่ารถเราจะสามารถเลี้ยวโค้งไปได้ไหม หรือจะพาผมชน barrier ไม่รู้นะ อ่า ลองดูนะครับมา ตอนนี้อยู่ที่ความเร็ว เจ็ดสิบ นะครับ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ขออนุญาตแตะมานิดหนึ่งครับแตะเพื่อให้รู้ว่าเรายังอยู่นะครับ ไม่ได้แตะเพื่อเลี้ยวนะครับ อ่า แตะเพื่อให้ม้าให้รถรู้ว่าเรา <laughs> โทษครับเดี๋ยวผมสอนขี่ม้า อ่า แตะเพื่อให้รู้ว่าเรานะครับยังอยู่บนรถนะครับนะ เราไม่ได้ลงไปไหนนะครับ เราไม่ได้หลับนะครับ ก็ถ้าไม่อยากจะคอยจับระยะก็เอามือวางไว้เลยครับ เอามือเอามือเอามือนิ้วเอานิ้วเกี่ยวไว้ก็ได้ครับ เกี่ยวไว้เป็นประมาณว่า เอ่อให้ให้รถรู้ว่าโอเค ฉันไม่ได้ไปไหนนะ ฉันอยู่มือตลอดอย่างนี้ก็เราก็จะไม่ต้องคอยจับไประยะครับ ก็แค่เอามือประคองไว้เฉยๆครับ ไม่ต้องออกแรงเลยครับ พวงมาลัยจะหนักมากนะพวงมาลัยจะหนักมาก เอ่อโหมดที่เขาพัฒนาขึ้นมาก็คือพัฒนาขึ้นมาจาก อ่า Adaptive Cruise Control นะครับ Adaptive Cruise Control จะรักษาระยะห่างรถเราจากกับรถคันหน้านะครับ ส่วน Pilot Assist นะครับจะจับเลนถนนนะครับ ซึ่งไม่ใช่แค่ Lane Keeping Aid นะครับ ตัวนี้จะพยายามประคองให้เราอยู่กลางเลนนะครับ จะไม่ใช่แค่ว่าพอออกเลนปุ๊บก็ดึงกลับเข้ามาไม่ใช่นะครับ ตัวนี้จะพยายามให้เราอยู่กลางเลนเขาจะจับเส้นสองฝั่งนะครับ เส้นสองฝั่งนะครับว่าเอ่อเราเริ่มไปทางซ้ายมากแล้วก็จะดึงพวงมาลัยกลับเข้ามาเริ่มไปทางขวามาก็ดึงพวงมาลัยกลับไปทางซ้ายนะครับรถผมเนี่ยไม่รู้เป็นคันเดียวหรือเปล่าค่อนข้าง ถ้าเกิดว่าผมมองว่าเลนถนนเนี่ย ซ้ายขวาเนี่ยผมว่า ถ้า Pilot Assist ของผมมันจะค่อนข้างไปทางซ้ายเล็กน้อยไม่ไม่ได้วิ่งกลางเลนสสเป๊ะทีเดียวนะผมไม่รู้ว่าเป็น เป็นความตั้งใจของผู้ผลิตหรือเปล่าที่ เผื่อเอาไว้ให้กรณีของรถสวน รถถ้าเกิดว่าเราวิ่งสวนเลนกันเนี่ยอย่างน้อยๆโอกาสที่เราจะถูกรถที่วิ่งสวนมาในทางตรงเนี่ยชนกันเบียดกระจกข้างกันเนี่ยมันก็จะน้อยเพราะว่าเราเราค่อนไปทางซ้ายเล็กน้อยนะผมผมไม่รู้ว่าอันนี้เป็นเป็นความตั้งใจของทางผู้ผลิตหรือเปล่านะครับ อ่าผมก็จะเลยทางลงรามอินทราแล้วนะครับนะโอ้รถติดตลอดเลยครับช่วงนี้เวลานี้เป็นเวลารถติดนะครับ ห้าโมงสี่สิบนะครับของวันธรรมดา โอ้ my god จอร์ดกดไลค์ครับผมโอ้ติดจริงๆ นะครับ อ่า ตรงนี้ขับบนทางด่วนนะครับก็โชคดีตรงที่หนึ่งไม่มีมอเตอร์ไซค์นะครับมอเตอร์ไซค์เขาก็จะเปลี่ยนเลนไปเปลี่ยนเลนมานะครับในการขับบน พื้นราบนะครับก็ต้องระวังมอเตอร์ไซค์เยอะนิดหนึ่งนะครับนะแต่ฝึกใช้บ่อยๆครับหลายคนจะกลัวมอเตอร์ไซค์จริงๆไม่ต้องกลัวครับฝึกใช้บ่อยๆครับฝึกใช้บ่อยแล้วเดี๋ยวเราจะชินไปเองครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะขับไปเอ่อให้ ยาวๆเลยนะครับนะเพื่อให้เอ่อ ทุกคนที่ชมอยู่นะครับนะจะได้เห็นภาพเรื่องของการขับ Pilot Assist นะครับว่าไว้ใจได้หรือเปล่าจะไว้ใจได้หรือเปล่าทุกชีวิตปลอดภัยใน Volvo เป็นยังไง นะครับเป็นยังไงบ้างนะชีวิตปลอดภัยใน Volvo ใช้งานดีไหมนะครับอ่ายกเลิกเขารีซูมอีกครั้งหนึ่ง โอเคครับกลับอยู่ในเลนอ่า โอเค ผมตั้ง speed เอาไว้นะครับที่ ห หนึ่งร้อยสิบนะครับ ลองดูตัวเลขนะครับจะเห็นหนึ่งร้อยสิบนะครับ แล้วก็ความเร็วปัจจุบันนะครับ จะตามคันหน้านะครับ จะตามคันหน้าก็คือคันหน้าอยู่ที่เก้าสิบนะครับ ผมอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบพวงมาลัยสีเขียวก็คือหมายถึงว่าจับเลนถนนได้นะครับ โอเคนะครับ น่าใช้ครับ น่าใช้นะครับ ใครที่ยังลังเลอยู่นะครับ อ่ามีโค้งนะครับ ดูโค้งนะครับ โค้งซ้ายและขวา ทั้งซ้ายและขวาครับ มีซ้ายและขวา มีซ้ายและขวา นี่ครับ มีซ้ายและขวา นี่ดูถ้ารถจะทำเป็นยังไงบ้าง อ๋อ อย่าชน barrier นะ อย่านะ อย่านะ โอ้ย ไม่มีชนหรอกครับผม อ่า ถ้าเลนถนนชัดนะครับ ถ้าเลน ถ้าเส้นถนนชัดนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ อ่า ครับ มีทั้งซ้ายและขวา โอ้โห อันนี้เป็นการ test เรื่องของพวงมาลัยการ handling นะครับ ของรถตัวรถเองได้เป็นอย่างดีนะครับ เยี่ยมยอด เยี่ยมยอด ยอดเยี่ยม โอเค คนรอบตัวผมนี่ไม่มีใครรู้เลยนะว่าผมนี่ไม่ได้ขับรถเองนะครับนะ <laughs> คนรถรถรอบตัวผมไม่มีใครรู้ว่าผมไม่ได้ขับเองนะครับนะ ผมให้รถขับให้ แม่ชีวิตมันหรูหราไฮโซโมเดิร์นซะจริงๆครับที่ผมต้องจับพวงมาลัยเป็นระยะระยะเนี่ยเพราะว่ารถมันเตือนให้จับนะครับ ถ้าไม่ถ้าไม่จับเลยเนี่ยรถมันจะยกเลิกโหมดนะครับนะ รถก็ก็ประคองพวงมาลัยได้เองอยู่แล้วนะครับ ผมไม่ต้องไปไปช่วยอะไรเขาพวงมาลัยจะหนักมากนะครับ ช่วงที่เป็นเอ่อ adaptive โทษครับที่เป็นเอ่อ Pilot Assist พวงมาลัยจะหนักมากนะครับ หนักกว่าปกตินะครับ หนักกว่าปกตินะครับ โอเคครับตอนนี้ถนนเริ่มว่างขึ้นนะครับ รถก็เริ่มไต่ไปที่ร้อย ร้อยห้า ร้อยหกนะครับ ผมตั้งไว้ที่ร้อยสิบนะครับ ตั้งไว้ที่ร้อยสิบนะครับ ก็ตอนนี้แตะร้อยเก้า ร้อยสิบเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ก็ถือว่าใช้ความเร็วได้เต็มเต็มตามที่ผมตั้งเอาไว้สูงสุดนะครับ สามารถตั้งความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับได้จากตรงนี้นะครับ ปุ่มบนกับปุ่มล่างนะครับ ปุ่มบนกับปุ่มล่าง ปุ่มซ้ายกับขวาจะเป็นตัวเลือกของ Adaptive Cruise Control กับ Pilot Assist นะครับ ตัวนี้เป็นตั้งระยะห่างจากคันหน้านะครับ ถ้ากดเอาตรงนี้คือใกล้คันหน้ามากขึ้นนะครับ ถ้ากดตรงนี้ก็คือห่างจากคันหน้ามากขึ้นนะครับนะ ผมผมเอาใกล้สุดเลยนะครับ ผมเอาเลือกใกล้สุดเลยนะครับ เพราะว่า <laughs> เป็นคนที่ชอบขับรถจี้ๆครับ ถ้าไม่จี้มากเดี๋ยวโดนคันอื่นเบียดเข้ามาเราก็จะลำบากอีกนะครับโอเคนะครับ นี่ผมไม่ได้ขยับเท้าเลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้แตะเบรกคันเร่งใดๆเลยนะครับนะ ไม่ได้แตะเบรกคันเร่งใดเลยนะ ถ้าใครที่เคยใช้เอ่อ Adaptive Cruise Control มาอยู่นะครับนะ ก็คงจะพอเข้าใจนะครับนะว่าเราเราก็ช่วยให้เราขับขี่รถได้ง่ายขึ้นเพียงใดนะครับ แต่ตอนนี้มันจะช่วยถึงแม้กระทั่งรถหยุดสนิทนะครับ รถหยุดสนิทรถเอ่อ ชะลอตัวออกตัวกระดึบกระดึบก็แล้วแต่รถก็จะขยับตัวรถให้ตลอดเวลาพร้อมกับขยับพวงมาลัยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้ด้วยนะครับ โอเคก็ถือว่าเอ่อเป็นเป็นอะไรที่ดีนะครับนะสำหรับนวัตกรรมยานยนต์บ้านเรานะครับนะก็ถ้ามีใช้กันเยอะๆก็จะดีนะครับนะแต่คนมองว่าไม่ปลอดภัยหรือเปล่าผมกลับมองว่ามันปลอดภัยเพราะว่า เอ่อทัศนวิสัยของของเรากับรถยนต์เนี่ยต่างกันตรงที่ว่าเราเนี่ยใช้สายตามองแต่รถเนี่ย บางทีบางบางอย่างเขาใช้เรดาร์เขาใช้โซน่านะครับทำให้เอ่อ การมองของเขาเนี่ยจะจะชัดเจนกว่าเราในบางมุมนะครับความเหม่อลอยของเขาไม่มีนะครับมนุษย์เราเนี่ยเวลาขับรถเนี่ยมันยังมีเหม่อมีลอยแต่ว่ารถระบบเนี่ยมันจะไม่มีเหม่อลอยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วโอกาส เรื่องของอุบัติเหตุเนี่ยจะน้อยมากๆนะครับจะจะโอกาสไม่เกิดแทบไม่เกิดขึ้นเลยนะเพราะว่าเอ่อระบบเขาทำงานตลอดเวลา alert ตลอดเวลาไม่เหมือนกับการแหลกของมนุษย์ที่ว่าเหนื่อยล้าจากการทำงานจากการเดินทางอะไรก็ตามนะครับ ก็ต้องฝึกใช้ให้คล่องครับถ้าไม่ฝึกใช้ให้คล่องก็เราก็จะไม่มี ไม่มีความกล้าที่จะใช้ครับก็จะกลัวครับนะฮะ นะครับก็สบายครับชีวิตผมก็สบายขึ้นเยอะตั้งแต่รู้จัก Volvo XC เก้าสิบ คันนี้นะครับนะขับมาได้สามเดือนแล้วนะครับ โอ้ชีวิตดีดี นะครับโอ้โหอ่า ก็ใกล้ถึงทางออกบ้านผมแล้วครับทางออกบ้านผมออกจตุโชติครับผมก็ออกข้างหน้านี้นะครับนะ ก็รถเบรกรถเราก็เบรกเองครับผมไม่ได้แตะคันเร่งไม่ได้แตะเบรกเลยนะครับนะไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับนะเลนถนนชัดเจนพวงมาลัยรถขึ้นสีเขียวเป็นอันจบครับ อ่าเยี่ยมยอดนะครับนะก็เดี๋ยวต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับนะท่านใดที่มีคำถามนะครับสามารถโพสต์ต่อไว้ใต้คลิปได้เลยครับผม อ่าครูจิ๊บนะครับ สอนขี่ม้านะครับนะท่านใดชมคลิปแล้วอยากจะขี่ม้านะครับนะพาลูกมาขี่ม้านะครับนะบอกด้วยว่าชมคลิปของผมแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมีส่วนลดให้ <laughs> นะครับครูจิ๊บสอนขี่ม้าที่ Rodeo Horse Riding นะครับ โอเคกด resume เพราะว่าจอดนานเกินไปนะครับรถก็จะออกตัวให้โอเค นะครับต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมกันครับ